นี่เราเคยสวยใช่ไหมสาวๆสวยเนาะ เนี่ยเราต้องดูแลคน กลุ่มเปราะบางด้วยใช่ไหมคนสูงอายุด้วยวันนี้คนสูงอายุเราสติสูงขึ้นนะสูงขึ้นที่สุดในอาเซียนเลยนะแสดงว่าสุขภาพเราดีเราดูแลสุขภาพได้ดีใช่ไหมแต่เขายังไม่สามารถจะดูแลตัวเองได้รัฐบาลก็จะต้องหาเงินตรงนี้มาดูแลให้ผมยืนยันจะดูแลให้หาอาชีพหารายได้ให้กับคนพิการจะได้เป็นภาระระหว่างกันนะลูกเต้าบางทีก็ยังไม่แข็งแรงก็ดูแลพ่อแม่ไม่ไหว นะต้องดูแลหมดนะตั้งแต่เด็กเล็กตั้งแต่ในท้องอ่ะ ฮะ ไม่ได้สงขลานะ คือไม่เรื่องอะไรจะพูดเยอะแต่มันตื้นตันนะตื้นตัน นะรักกังหูนะกังหู นะ รักคนใต้รักกังหู นะที่มานี่มาเพราะแรงคิดถึง นะ รักแรงแรงรักแรงรักแรง <laughs> รักนานๆแล้วกัน รักแล้วรักอยู่รักเลย นะรักแล้วรักต่อนะจ๊ะ นะครับเวลามันก็จะจำกัดนะเดี๋ยวต้องไปอีกหลายที่ นะ ว่าไงทำไมจ๊ะร้องเรียนอะไรเหรอ โอ้ยเป็นรัฐบาล <laughs> แล้วค่อยว่ากันผมคิดไปหมดแล้วล่ะเพราะว่าทำมา8 ปีแล้วรู้ปัญหาปัญหาก็คือเราต้องหาเงินเข้ากระเป๋าเราก่อนไม่งั้นมันทำไม่ได้หรอก ผมนึกพยายามจะเชื่อมต่อกับต่างประเทศวันนี้เขามั่นใจประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าเข้ามาลงทุนมากที่สุดเมื่อมีการลงทุนมากขึ้นภาษีรายได้ก็มากขึ้นและเงินกระเป๋าซ้ายเราก็ตุงขึ้นมาแล้วก็มาใส่กระเป๋าขวาใช้ให้กับพวกเราดูแลสวัสดิการไง ถ้ามันมีสตังค์มันทำไม่ได้หมดมันมีแต่โม้กันทั้งนั้นแหละเนาะ ถ่ายรูปแล้ว เห็นทุกวันยังไม่เบื่อเหรอ เห็นในทีวีไม่เบื่อเหรอ ในทีวีหน้างอนี่เพราะบางทีก็ลงเสีย แล้วรูปบางทีกล้องใช้ไม่ได้เพราะถ่ายมาแล้วผมไม่รอ ไว้ตัวจริงมาแล้วนะก็ขอให้รักรวมไทยสร้างชาตินะเราเป็นพรรคที่ จะตั้งขึ้นมาใหม่แต่รวบรวมคนทั้งคนเก่าและคนใหม่ทั้งหมดจะได้ขึ้นมากันเป็นรัฐบาลก็เพราะแรงสนับสนุนจากพวกเราทุกคนนะจ๊ะนะผู้อาวุโสในพื้นที่สส ต่างๆนะทุกคนเนี่ยคือคนของเราทั้งสิ้นนะครับขอให้ทุกคนได้ช่วยกันแล้วกันรักกันมากๆรักกันนานๆไอ้ที่คนกำลังสวยอยู่ใช่ไหมแต่งงานยังเนี่ย รีบตัดสินใจซะก่อนจะสายเกินไป ผมต้องการเด็กเกิดใหม่เยอะๆและเด็กเกิดน้อยลง นะ วันหน้าก็เหลือแต่ผู้สูงอายุ แต่ก็ยังน่ารักอยู่เนาะ นะ พี่ตู่ ขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวต้องไปบ้านท่าแซะต่อนะครับท่าแซะท่าแซะ ช่วยกันไปเลือกตั้งในวันที่14 2 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นแต่งตัวสวยๆทาปากแดงๆส่องกระจกก่อนยิ้มหวานๆก่อนในห้องในบ้านแล้วก็ยิ้มให้สามีให้ภรรยาอาด้วยนะแล้วลากกันไปลากกันไปเลือกตั้งเคาะข้างบ้านด้วยใครไม่ไป นะปลุกกันไปนะครับนี่คืออนาคตของประเทศไทยอยู่ที่มือพวกเราทุกคนใช่ไหม บ้านเมืองต้องมั่นคงใช่ไหม สถาบันหลักของประเทศต้องมั่นคงใช่ไหมใช่นะครับนี่คือประเทศไทยของเราประเทศไทยคือประเทศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม วันนี้ลูกเรียนหนังสือเก่งๆนะจ๊ะอย่าเกเรนะรักพ่อแม่เยอะๆนะจ๊ะเขาคลอดเราออกมาเนี่ยเขาเจ็บปวดนะ
อำเภอปะทิวนะครับ
ซื้อแต่เมื่อวาน
เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อไปที่
ดอกไม้เดียว ยังสวยอยู่
ท่าแซะนะครับ ก็เป็น
นี่ซื้อเมื่อวานยังสวยอยู่เลยเนี่ยน้องยังงามอยู่เนาะ
จากพระธาตุทองแผ่นที่
นั่นแหละ รักกันมา8 ปีแล้วเหรอ
โตเปล่า
แล้วไม่แต่งงานกันแล้วที
วงเวียนใหญ่หรือเปล่า เชียงข่าวนะครับวันที่12ไปที่
แม้เผอิญแต่งกันแล้วเลย
ครั้งหนึ่ง confirm ต่อ
ขอบคุณนะพี่นะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ผมมีแต่ความจริงใจให้กับท่านผมเป็นทหารเก่ามาเพราะฉะนั้นผมได้ทุ่มเททั้งชีวิตไปแล้วในการรักษาแผ่นดินผืนนี้ไว้ให้ท่านเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยรักษาต่อไปนะครับในช่องในสิ่งที่ดีงามนะฝากคำอวยพรทุกประการให้ด้วยอยากได้อะไรก็อธิษฐานไว้นะครับ นะ ถ้าอยากให้ผมเป็นนายกต้องเลือกกี่ใบสสเขตเบอร์อะไร12ที่เธอ12ถ้าเบอร์นายกเบอร์อะไรเบอร์พรรค เพราะฉะนั้นจำไว้2เลขเนี่ยอย่าไปเดินแล้วชนอะไรแล้วลืมนะ วันที่2 วันจะเดินชนอะไรแล้วก็ลืมเบอร์ไม่ได้ นะระมัดระวังในการเดินทางด้วยนะจ๊ะ นะช่วยกันส่งพลังเงียบออกมาได้ไม่ได้ ข้าราชการเกษียณว่าไง เราไปช้างป่วยหรือเปล่า ช้างศึกไปช้างศึกไม่ใช่ช้างป่วย ทำหน้าที่รับใช้แผ่นดินมาตั้งแล้วเท่าไหร่ นะทหารตำรวจข้าราชการดีๆเขาก็เยอะแยะไปขอให้ทุกคนช่วยกันทำหน้าที่เพื่อบ้านเพื่อเมืองและผมจะจัดการให้เรียบร้อยในวันข้างหน้านะ งวดนี้ออกอะไรเหรอเดี๋ยวถามกองสลากก่อน เขาปั่นเราเขาปั่นเรา ผมไม่ได้ไปล้วงกับเขา ก็สุดแล้วแต่พวกเรานะแล้วแต่โชคของพวกเรานะจ๊ะนะอย่าทุ่มเทมากนะข้าราชการตอนนี้รถมีหลายคันนะ รถมีหลายคันซื้อเบอร์บรรทุกเบอร์เลยเนี่ย แล้วเดี๋ยวครับเสียกันเยอะ นะอะไรนะ สู้ตายสู้ตาย ไอ้ไม่ใช่ดิสู้ไม่ตายดิ สู้แบบไม่ตาย นะสู้สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ถามว่าสู้ไม่สู้ตอบว่าสู้สู้ดิ สู้ไม่สู้ ให้มันชื่นใจหน่อย bye bye นะลาทีแต่ไม่ใช่ลาก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ ไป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  นั่นแหละ ไปขึ้นรถไหนกัน ฉันขึ้นลงรถงงกันหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ไปเขตหนึ่งต้องนั่งในรถอีกคันนะจ๊ะ สวัสดีนะครับนี่หัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรคหัวหน้าชาติ ใครกัน นี่รองหัวหน้าพรรคนะรูปหล่อทั้งนั้นใครคนอ่ะ แกไปไหนน้ำตีไปไหนแดกไปไหนล่ะ ได้น้ำตีแดกอยู่โน่นเห็นไหมคนใต้ทั้งนั้นแหละเนี่ยรูปหล่อเหมือนกันนะ ทำไมมันได้นะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคนคืออนาคตของประเทศไทย ร่วมกันก้าวเดินไปพร้อมกับลุงตู่ นายกร่วมกันแล้วโอ้โหสุดยอดขอบคุณเดี๋ยวให้ทีมงาน มาด้วยนะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณมากมาก เราไป ทุกคนเรียกพี่ตู่หมดเลยน้องๆทั้งหลายก็แล้วกันนะ อายุเท่าไหร่เราก็พี่น้องกันเราต้องรักกัน ถ้าเราไม่รักกันเองแล้วใครจะรักถูกไหม ถ้าใครทำเพื่อแผ่นดินทำเพื่อความสุจริตซื่อสัตย์เราก็ต้องรักคนนั้นใช่ไหม ผมยืนยันว่ามันถ้าเป็นรัฐบาลทุกอย่างมันต้องดีขึ้นแน่นอนเพราะเรามีแผนงานและทำรองรับแล้วแล้วทำเป็น นะ เรามีคนทั้งหมด 70 ล้านคน ในประเทศของเรา พี่น้องผู้ปกครองครอบครัว ขอบคุณนะครับ พี่ตู่สู้ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะ รักกันนะ ความรักต่อกันความสามัคคีไม่แบ่งว่าแบ่งแยกเรานะครับเกลียดชังกันเจตนาไม่ได้ทำให้